สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำเลนะทุกคนตอนนี้ขูดไปเยอะเลยนะและและแล้วก็ตอนตอนนี้ก็ใช้อันอันนี้ขูดนะทุกคนโอเคเรามาขูดกันเลย นี่นะทุกคนขูดแบบนี้นะ นี่นะทุกคน นี่นะทุกคนแผ่นเลข้างล่างนะ นี่นะเป็นประมาณนี้นะคนแผ่นเป็นประมาณนี้นะ ติดกันสองแผ่นเลย นี่นะคนแผ่น โอ้ทุกคน โอ้ดูดิ ตรงนี้เส้นผมผมไป นี่นะคนตอนตอนนี้ก็ขูดมันจะใกล้จะเสร็จแล้วนะคน
มันเยอะไปไหมเนี่ย
นี่ <laughs> ไม่ไม่รู้ น่าน่าจะเป็นเลที่อยู่ในถุงเลใหญ่ๆอ่ะเล size big มันมีมันฝรั่งประมาณนี้แหละ ส่วนอันเล็กๆนี่ลมแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันฝรั่งทอดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเราก็น่าจะมันฝรั่งทอดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ลมยี่สิบเปอร์เซ็นต์และ ดูนี่ดิทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เนี่ยเตรียมพร้อมทอดแล้วทุกคนโอ้ยเยอะมากเลยโอเคทอดกันเลย นี่นะทุกคนนี่นะนะ อืม รอน้ำมันเดือดใช่ไหมอืม นี่นะทุกคนนี่เตรียมพร้อมทอดแล้วโว้ตอนนี้ทอดเรียบร้อยแล้วนะทุกคน นี่ นี่นะ อืม เรียบ ว้าวยังเหลือมันฝรั่งอีกเยอะ ค่อยค่อยค่อยทยอยทอดอ่ะ มันฝรั่งเถอะ แหวน ได้จะเสียบหัวยิ่งแน่นอนเลยนี่ ยอด โอเคทุกคนเดี๋ยวรอตอนนี้สุกแล้วกัน ไม่ไม่รอตอนทุกทุกทุกอันสุกเลยดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้เนี่ย เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่นะทุกคนเป็นเลแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้โรยเกลือนะทุกคนโอเคมากินกันเลย อืมก็อร่อยนะทุกคน แล้วก็ลองดูว่าถ้าเกิดโรยเกลือเป็นไง นะทุกคนเกลืออืม นี่ อืม มีเกลืออร่อยกว่าแบบไม่มีเกลือเยอะเลยสุดยอดทุกคน อืม อืม โอเครอ รอทอดเสร็จทั้งหมดเลยแล้วกัน โอเค ทุกคนชิ้นนี้น่าจะกรอบมาก อืมอร่อย กินกัน เหลือแค่สองชิ้นละ เนี่ยเหลือชิ้นเดียวเลย กินชิ้นสุดท้าย ทุกคนนี่มันโดริโทสหรือว่าเลเนี่ยผิดไหม เป็นรูปสามเหลี่ยมเลยนะ ทุกคนเราใช้น้ำผึ้งอันนี้เนี่ยเอาไปทำตรงเล อ้า เลรสน้ำผึ้ง น้ำผึ้งมันเยอะไปหน่อย เกงไดโนเสาร์ มีคนบอกว่าถ้าเกิดกินเลกับน้ำโค้กมันจะอร่อย นี่ไงเลที่ผมทำเอง และนี่นะครับก็คือ ว้าว ไอติมโค้ก แซ่บหลาย ว้าวทุกคน เลมีเยอะมากเลยทุกคน ตอนนี้ว้าวน่ากินมากเลย ว้าวเราลองกินดูหน่อยคำหนึ่ง นี่นะทุกคน นี่นะ เสร็จกันทำเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะเขาบอกเลยว่าชิ้นดำๆพวกนี้ กรอบ ใช่ทุกคนรู้ไหมว่ามันกรอบมาก อืม อ้าว what the hell มันติดกันโอเคตาน อืม พอเมื่อกี้กรอบทั้งชิ้นเลย นี่นะคน โอเคสำหรับวันนี้ เราก็ลาคลิปไปก่อนแล้วบ๊ายบาย